3 เคล็ดลับดูแลเคสฝ้าผิวแห้งทาครีมไม่ติดหน้า วันนี้ใครผิวที่แห้งสากนะคะ ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้าห้ามพลาดเลยค่ะ กับเคล็ดลับแรกนั่นก็คือดูแลจากภายใน ดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตร เพราะน้ำดื่มจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น เปล่งปลั่งขึ้น และยังดีท็อกของเสียออกไปด้วยนะคะ เคล็ดลับที่ 2 ค่ะ หลังจากที่เราอาบน้ำทำความสะอาดผิวเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทาบำรุงทันที อย่าทิ้งไว้นานนะคะ เพราะผิวที่หลังจากทำความสะอาดแล้วรูขุมขนจะเปิดกว้าง ถ้าเราจะบำรุงผิวหน้าในตอนนั้น ทาเซรั่มก็อย่าเกิน 3 นาทีทอง จะทาโลชั่นที่ผิวก็รีบลงเลยนะคะ ผิวเราจะได้ไม่แห้งตึงค่ะ และวิตามินหรือส่วนผสมต่างๆ ที่อยู่ในครีมบำรุง หรือว่าอยู่ในเซรั่มจะได้ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีที่สุดนะคะ 3 ค่ะ กันแดดอย่าได้ขาด เพราะแสง UV แสงแดดจะทำให้ผิวเรายิ่งแห้งกร้าน ยิ่งสากผิว แล้วก็ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า หน้าหมองคล้ำด้วย เกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ควรทาครีมกันแดดทุกครั้ง ก่อนออกแดด และทาซ้ำระหว่างวันทุก 2-3 ชั่วโมง ไม่ว่าวันฝนตกแดดออก อยู่ในร่มหรืออยู่กลางแจ้งนะคะ วันนี้เรามีแนะนำค่ะสำหรับใครที่ตามหาอยู่ว่ากันแดดที่ทาแล้วออร่ากระจ่างใส ไม่เหนียวไม่มันมีไหม เข้าได้ทุกสีผิวตัวนี้เลยนะคะ ที่อยากแนะนำ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้เป็น 4 in 1 เลยค่ะ ก็คือเป็นทั้งบำรุงกันแดด 50 เท่า makeup base หน้าใสและรองพื้นเกรดพรีเมียม สีเนื้อของเขาจะเข้าได้ทุกสีผิว และยังไม่อุดตันล้างออกง่าย เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย คนท้องให้นมบุตรสามารถใช้ได้ด้วยนะคะ ขนาดใหญ่บึ้มเลย 100 กรัมนี่เลยนะคะ ใหญ่มากๆเลย ใช้ได้ทั้งหน้าและตัว เพราะเวลาเราทาอย่าลืมนะคะ ผิวหน้าผิวคอ ไม่ว่าคอด้านหน้าด้านหลัง ผิวที่พ้นออกมาจากเสื้อผ้าโดนแสงแดด ก็ควรจะทาครีมกันแดดด้วย แนะนำเลยค่ะ ราคาโปรนะคะ 390 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่เป็นฝ้าไปแล้ว อยากจะได้บำรุงดีๆ ที่ซึมเข้าผิวช่วยบำรุง เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายผิวแห้ง ก็ตัวนี้เลย แพ้สารก็ใช้ได้สำหรับเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับจีนจาก KETHY ตัวนี้จะลดเม็ดสีเมลานิน เติมน้ำให้ผิวด้วย ให้กักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง และยังลดอาการแพ้สารสำหรับชุดนี้นะคะ คนเป็นฝ้าควรใช้บำรุงแล้วกันแดด และตามด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณค่ะ